ครับดีครับ วันนี้เราก็มาชมตะกรุดหนังเสือ หุ้มด้วยผงพุทธคุณกันนะครับ ตะกรุดชิ้นนี้ ได้มาทางจังหวัดอยุธยาครับ ตะกรุดชิ้นนี้เมื่อก่อนเนี่ย เจ้าของเดิมบอกว่า เจอที่กลาง ทุ่งนาครับไม่รู้ว่าเป็นตะกรุดของหลวงพ่อใดครับ เลี่ยมพลาสติกมาก่อนครับ ในสมัยก่อนครับ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาบอกว่า ไม่รู้เป็นหลวงพ่อใดเนี่ย เขาก็เลยเอาปืนไปลองยิง ผลปรากฏว่า ลูกปืนเนี่ยไปโดนที่กรอบพลาสติกครับ กรอบพลาสติกเนี่ยเป็นรอยหน่อยครับแต่ว่า ตะกรุดเนี่ยไม่เป็นไรเลยครับ เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่อใดครับเขาก็เอาปืนยิงใส่เลยครับ คนในสมัยก่อนนะครับ คนจังหวัดอยุธยาครับ ครับ ด้านนอกของตะกรุดเนี่ยก็จะหุ้มด้วยผงพุทธคุณครับ ตรงแกนกลางเนี่ยก็จะมีหนังเสืออยู่ครับ รอยตรงนี้ คล้ายๆว่าจะเป็นรอยจาน อะไรสักอย่างครับตรงนี้ครับ เมื่อก่อนยังพอเห็นชัดครับแต่ปัจจุบันเนี่ย ค่อนข้างจะเลือนไปหน่อยครับ ชิ้นนี้ได้มาประมาณเกือบ20 ปีที่แล้วครับ ปีนี้ปี2566ครับ เก็บมานานครับสำหรับชิ้นนี้ครับก็เลยนำเอามาเปิดเผยให้คนที่ชอบตะกรุดได้รับชมครับ ครับ เนื้อผงพุทธคุณครับ ครับดูกันไปครับสำหรับคนที่ชอบ เครื่องรางของขลังครับ รอบๆครับ น่าเก็บสะสมครับ ผมก็ไม่เคยเจอครับส่วนมากที่เราเจอกันก็เจอแต่ ทองแดงพัน ด้วยเชือกครับ แล้วส่วนมากก็เจอ หนังหน้าผากเสือเนี่ยหรือหนังเสือเนี่ยแบบเปลือยๆครับ ครับ ครับ ด้านแกนกลางเนี่ยครับ จะเป็นหนังเสืออยู่ครับ แล้วก็จะหุ้มด้วยผงพุทธคุณครับ แปลกมากครับไม่เคยเจอมาก่อนครับ ครับ นี่ครับแกนกลางครับ ครับอีกด้านครับ ถ้าท่านใดที่ชอบเก็บสะสมตะกรุดเนี่ย รู้ว่าเป็นตะกรุดหลวงพ่อใดเนี่ยช่วยแจ้งกลับมาด้วยนะครับ จะได้ร่วมกันเผยแพร่ครับ ครับ หาชมยากครับ สภาพเดิมๆครับ เก่าเก็บเลยครับสำหรับชิ้นนี้ครับ คนทำเนี่ยก็ จะทำค่อนข้างประณีตเลยครับ ทั้งเอาหนังเสือใส่ทั้ง มีผงพุทธคุณนี่ครับ ครับ ตรงแกนกลางเนี่ยก็จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณอีกนะครับ ด้านนอกก็จะหุ้มมาอีกครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นหนังเสือครับ หนังเสือหรือหนังหน้าผากเสือเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็เล่าตาม ที่ได้เห็นภาพเลยครับ เอาไปลองยิงมาแล้วครับ กรอบกระจกเนี่ย กรอบกระจกพลาสติกเนี่ยแค่เป็นรอยหน่อยเองครับ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไร ตัวตะกรุดได้เลยครับ เก็บสะสมอีกชิ้นหนึ่งครับ ครับภาพขยายดูเนื้อชัดๆครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยนำเอา ตะกรุดหนังเสือหุ้มด้วยผงพุทธคุณ เอามาให้เพื่อนเนี่ยได้รับชมนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบแนว ตะกรุดแนวแบบนี้นะครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ